โอ้ แต่โยโย่แท้นี่ เบิ่งทุกคน ลืมเชื่อมมะนาว เติมมะนาวอีกมาหนึ่ง ก็ได้อยู่ พอได้กิน นี่ปลาในตัวนี้นะ ปลาแซ่บที่สุด ปลานี่ค่อยมักปลา อันนี้ปลาตอง สบายดี สบายดี สบายดีพ่อพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคน บ่ว่าแต่ภายในและต่างประเทศก็ตาม ยินดีต้อนรับ หลังจากที่ว่าลงมาแต่ป่าแล้วก็อยู่เฮือนอยู่ซานทุกคนเด้อ เมื่อกี้นี่ก็ออกไปนะ กับพรานต้นเพิ่น ออกไปเฮ็ดทางอยู่เซทุกคนเด้อ พาได้ถม เอาขี้หินนั่นถมเซ เฮ็ดทางใหม่ เดี๋ยวสาวสอนเพิ่นเว้า โทรมาหาข้อย เพิ่นว่าเก็บผัก เก็บผักท่าเด้อว่ะ เก็บผักกินกับกุ้งเต้นทุกคนเด้อ นี่สาว อันนี้นั่นสวนสาวสอนเพิ่น เอาผักบุ้งดับกินกับผักนี่แน่ แต่ก็เก็บเอาเลย เก็บผักนี่ ทำเคยเก็บของเขา หักกันแบบนี้ได้ก็เอาได้ นี่ กินก้อยกุ้งทุกคน สาวสอนเพิ่นเว้า เพิ่นได้กุ้งมาวะ เพิ่นไปสาปลา ข้อยก็ว่าจะไปสานำเพิ่น แต่ว่าข้อยมีเวะลงเซ ก็เลยบ่ได้ไปนำเพิ่น เก็บผักบงนำ เพิ่นว่าน่าจะมีตำหุ่งอีกบ่เรื่อง แต่ว่าไม่แน่ใจ เก็บไปให้เพิ่น เพิ่นเยอะกิน ผักบงก็งามงาม ผักบงนะ ปลูกกับที่โซนนี้เลย ปลูกก็ได้ พอผักกะ มาเถิดแล้วก็ได้ แต่ว่าสาวสอนไม่ได้ละมาอยู่ ก็จะมาล้างผักนี่ แล้วก็หั่นผักท่า เก็บผักท่าก้อยกุ้งสาวสอนเพิ่น พระเจ้าเป็นสละมา กุ้งจักได้จักบ่ได้ยังมากุ้งนะ น่าจะได้อยู่คิดว่า เห็นเพิ่นโทรมาบอกอยู่ว่า หาผักท่า เตรียมให้มันละลายให้ทุกคน บางเทื่อมีกุ้งหลาย พอดีกินข้าวเที่ยงนี่นะ มาแต่ เฮ็ดทางแล้วก็มาหากินข้าว เฮ็ดทางก็บ่ได้เกี่ยวกับนั้นเลยทุกคนเลยมีแต่ประชาชนล้วนๆเลย ว่าได้เฮ็ด นั่งท่าชั่วโมงกว่าๆทุกคนเลยโอ้เป็นมาเลย
Mời mời.
ไม่ท่าเลยกินข้าวนะ นี่ทุกคนเปิดมานะ ป่า เรื่องนี่ หัวอีก โอ้โห กุ้งขีดน้อยก็เอาบ่ ปล่อยขีดน้อยนะ ตะกุ้งนะทุกคน กุ้งโคตรหลายก้อยมัดดิบอย เรื่องใดช้าบ่อยนะ
โย โอ้พอ
กุ้งเนี่ย จะกิน
โยแม่คอยเอาเยอะกิน เอานี่มือหลังเขาก่อน
โอ้ย กุ้งมีตัวเด้งๆ มีเต็มถ้วยหนึงกุ้งนะ
แป้
ก้อยกุ้งอีกแล้วมันนี่ก็ได้ จัดเมนูก้อยกุ้ง นี่ผักกับเกมมาแล้วละ นี่ผักกินกับอ่ะ ล้างแช่น้ำเกลือก็จักหน่อย กุ้งนี่นะ ค่อยจะแช่น้ำเกลือได้กุ้งนะทุกคนค่อยจะถ้าได้กุ้งมาแต่เธอเนี่ยค่อยจะแช่น้ำเกลือก่อน เพื่อขี้ดินขี้เปลือกออกนำออกหมดนะ แล้วก็ฆ่าเชื้อในนิดนึง ถ้าแช่น้ำเกลือถ้าใช้เหล้าเกลือนะกระโตมันนะข้าวได้ กินก็โอ้คัก แต่ว่าตอนนี้ผู้ท้องจนห้องยิงเขานะ ใช่ปะ บ่ชนแล้วทุกคนเลยหิวข้าวแห้งแล้วก็ได้ แสดงว่าน่าจะได้หลายแต่ประมาณนี้นั่น ปั่นเดียวเพิ่นเนาะถ้าปั่นเดียวกับแม่เพิ่น
นี่ดิ
มายิงเข้าบ่
เดี๋ยวแช่หอยอันดิ
แล้วแซ่กินก็ตามบ่มหงกัน
มา
ฮะ
เรื่องแม่แม่ใช่ยัง
หืม
ทางบ่ไผ่ก็เอ้ย
ดังไงฟะ
เออ <coughs> ก็จะกินข้าวก็ได้
กินบ่เท่ากินกุ้ง
ช่างโอ้ย โอ้ยกระเต็กอยู่
โอ้จะถอนมันก็เป็นไออยู่กินกุ้งได้บ่ กุ้งนะทุกคน ปรุงเครื่องก้อยกุ้งก่อน เกลือ แป้งโน่ คิดนี่เชื่อดาเนี่ยจังน้อยมันคิดนะ นี่คิดนะ โอ้หลายพวกกับจัก ขาดไปได้ของสำคัญ โอ้แต่โยโย่แท้นี่
เบรกจ้างเก้ากูนั่น 2,000ตื้อ 2,000 ล้านบาท
ผักก็มีแล้วที่คนผักนะ เบิ่ง
ขอเมียทำหันเขาว่า อันกระชู้ในยับมาแล้วได้ แอมเป็ดคำ แอมเป็ดคำ
กินได้ไหมจ๊ะ
เขาส่งไปเอาเร็ว
ไปเลย จะไปไหนกินไม่ได้ทำ
สาม เขาจึงคลองเอา น้ำมาอีกแอมเป็ดคำ
ทุกคนลืมเชื่อมมะนาวเติมมะนาวอีกมันหนึ่ง
เรื่องมึงโตเขาตายนะมึง เนี่ยอยู่บอกต้น
กินโน่ก่อน
ต้นน่ะ
นี่
ไปหาต้นละหาต้นนั่นไปหามาที่ ผลไม้เขาย่างโต๊ะ ตามมาโต๊ะ เห็นว่าต้นเห็นลาวที่มาแต่เออว่าแต่ผมไม้นั้นอยู่ผมไม้นั้นมันไปเชื่อหน่อยเมื่อ ก็มา อ้อยเฮ้ยเลยก็จ้ะ แม่ เขาเคยไปที่
มาโทยแปลงกันในโตกันทุกคนเลย แปลงดึกกิน
เบิ่งเฮาโทษเยอะเอ๊ะเขามีเห็น มันเราเขาเคยโทษอ้างนักศาลาเอ๊ะมันไม่ไปหาศาลาถาม
ของเฮ้าอันนี้ พักเกม เอาข้าวซ้ำอยู่ได้ ไป เอามาทุกคนกินข้าวเทงน้ำเดียว ก้อยกุ้ง
เอาให้ลูกก็ จะกินกุ้งไอ้พ่อ
กินไม่ได้เจ้านะเอากิน มีเพชรเพื่อน
แอมจีพักเดียว ไม่งั้นไปเรา
ให้ลาบเอ็ดนะ
เอา น้ำเพื่อตรงเพื่อกิน แม่บอกแม่ไปอาบน้ำแล้ว
อยู่เฮิรนเพื่อนนี้ เฮิรนมึงบอก มาแม่กินข้าววันนี้ หน้านี่
กุ้งมันเตรนอยู่กุ้งนะ
กุ้งตัวใหญ่ตัวหันนะกุ้งตัวใหญ่ หาแดดฮ้อนเก็บอ่ะ โถ่สุดแดดฮ้อนยังไง อาจจะเช้าอย่าเป็นทุกข์
เขาเนี้ย
เออครับ
เรากุ้งไม่ได้
ครับ อันนี้เอาเข้ามากินนะเนาะ
อืม
นี่เลยแล้วแม่โกงละ เอามึงอยู่เชื่อเก้
เฮือนยัง โอ้โหเบิ่งเอา เฮ้ยไปเยอะกับมาครับมั้ง
ไปเลย
ไปเยอะกับมาครับมั้งมากินนะ
ลูก เวนแดดฮ้อนเต็มไง
นี่มันเกินมากินข้าวก่อน นี่คือ มากินไข่หมูชม
มันก็จะกินอยู่เขาเองไงไปเขาเพียงเข้าเองเถอะ มาทำชีโมงยิงเข้าไปเมื่อได้ไปแล้ว
ถามอันนั้นหาเอาหาเอาชื่อ
ตกกุ้งก็ได้
ไปแล้วค่ะ เออเพียงอ่ะไปล้างที่ตุ่มโอ้ย
พักเลยนี่ก็ ไอ้ว่าไม่ดี
ได้ผู้ชมค่ะ
อ่ะพอทุกคน สอนเป็นภาษาป่าทุกคนท่านนี่ ปลาก็ได้อยู่พอได้กิน นี่ ปลาในตัวนี้นะ ปลาแซ่บที่สุด ปลานี่ค่อยมักปลาอันนี้ปลาตอง ตัวลายกลางนี่โอ้ โพดหนึ่ง
<coughs>
โอเคทุกคน ข้าวกินน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยนะ ปลากะบ่ได้ปิ้ง เฮามีไผสาวๆ เพิ่นมากินแต่เฮือนพี้ ก็เลยบ่ได้ครัวกิน น่าจะมื้อแลงพุ้นละ ฮะ อำลาพาจากลงมื้อนี้เลย ขอขอบใจพี่น้องหลาย FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี